ขอบคุณครับผมสวัสดีครับทักทายอย่างเป็นทางการครับผมสวัสดีครับผมวรนนท์ฉลามชอบครับคุณครับสวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้นี่ที่เดี๋ยวยัง ใจเย็นนี่มาจากตรงไหนวะเมื่อกี้ ใจเย็นนี่โอ้โห ไม่ได้เจอนานมัน อัดอั้นมันอัดอั้นเนาะ เสียงแหบแล้ว
แหบแล้ว
ร้องไปสองเพลงเสียงแหบแล้ว โอ้โหดูจากเลนส์อายุของ ผู้ชมวันนี้แล้วนะฮะเลนส์ค่อนข้างกว้างนะฮะ
ครับผมเราต้องไปทางไหนดีฮะ
โอ้โหทางนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
อ๋อทางนี้รู้เลย
เท่าไหร่นะ อันนี้อายุเท่าไหร่นะน้องอายุเท่าไหร่5 8คนโต8คนเล็กเท่าไหร่ฮะ
ห้า
แต่เธอตอบมาว่าก็ไม่จำมันตรงนี้ทรงยังแมนลองได้ไหมฮะ ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
โอเค
โอ้ทางนี้ก็มีน้องตัวทางนี้เล็กกว่านะฮะแล้วน้องไม่ได้สนใจกูเลยนะครับผม แม่พามาแม่พามา
น้องนั่งหลับอยู่นะ
โอ้โหน้องดึงย่าเล่นหมดเดี๋ยวหมดร้านนะลูกนะ โอเค ดึงได้อย่ากินนะลูกนะเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวติดคอนะฮะ โอ้โหแล้วนี่ครับอันนี้ก็ คนดูก็ตรงนี้ก็จะยกระดับขึ้นมาหน่อย
ครับ
จะอายุเยอะกว่าฝั่งขวาและฝั่งซ้าย
อ่ะ โอ้โหไม่เยอะ
โอ้ถ้าคุณเด็กกว่าน้องนี่ อะไรนะ อันนี้2 ขวบ
สอง
โอ้โห ข้างหน้า2 ขวบข้างหลังนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้มีบางท่านมีเต็มเก้าอี้มาด้วยนะฮะ
เก้าอี้งานครับมาตอนเช้า
อ๋อของงานโทษทีฮะโทษที
อันนี้คือยังไงครับ VIP หรือว่า
VIP ครับเป็นบัตร VIP นะมาตั้งแต่กี่โมงครับผมตรงนี้
อ๋อ
บ่าย 2นะครับ
บ่ายสอง
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย5 โมง อันนี้มีใครมาก่อนบ่าย 2ไหมฮะ
มากี่โมงฮะ
6 โมงเช้า
ไม่
ออกมาตั้งแต่นี่เลย
ต้องโกหกพี่มาถึงนี่7 โมงยังไม่เจอใครเลย อ๋อ
สู้นะเนี่ยนี่สู้นะเนี่ย นี่มาจากสารคามเลยนี่
อ๋อ สารยาสารคาม
สารยา อ๋อสารยาแค่นี้ โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ นึกว่ามาจากสารคาม บอกถ้ามาจากสารคามเดี๋ยววันที่8ก็ได้เจอนะไม่ต้องมานี่ก็ได้
อ้าว
อะไรนะ เดี๋ยวก็ไปมหาสารคามด้วยสุดยอดสุดยอดข้างหลังมีใครมีอะไรมาสู้ข้างหน้าไหมฮะ มาจากเชียงรายค่ะนี่
นี่เป็นไง
มารอดูเบลวันนี้สลาพรุ่งนี้นะครับผม
อ๋อ
ไม่ได้มาดู
ไม่ได้มาดูบอลใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าศิลปินที่มามีกันทุกวันนะฮะงานที่นี่นะฮะ
อ๋อ ทุกวันเลยฮะ
ผมก็จะเป็นคนสุดท้าย
ครับเกือบครับ
ของวันนี้นะฮะ
อ๋อของวันนี้
ของวันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะไม่มีแล้วครับไม่มีใครอยากมาเล่นต่อคุณแล้วครับผม
ไม่มีแล้ว
มีพรุ่งนี้มีเบลวลิสลาอีก1 วันนะครับผม นี่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้นี่มาจากจีนนี่ไกลกว่านะมาจากจีน
จีนเหรอไหน
นี่เขายังไม่รู้เลยว่าผมพูดถึงเขานะฮะผมตอนนี้
อ๋อเขาฟังไม่ออก
เขาฟังไม่ออก อ่ะมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมฮะ รักแรก
โอ้โห
แล้วกูพูดไปแล้วเนี่ยอันนี้มาดังเลยนะนี่ อันนี้คือเหมือนบังคับให้ร้องนะฮะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อยากฟังใช่ไหมรักแรก เคยฟังเพลงนี้ไหมฮะ ยังนี่เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โหกำลังจะประโยคแรกกำลังมาเลย
กำลัง โอ้โห กำลังรันเนื้อเลยในหัวเนี่ย เสียงนกกรง
ได้เดี๋ยว
เคยฟังไหมจกกุ้ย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 จกจกกุ้ยกุ้ยลิที่แรก เฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่สำคัญเลยตรงนี้นะขอบคุณมากฮะ อะไรนะ โอ้โห ไม่มีพวงมาลัยไม่เป็นไรครับดูออกเลยครับผมว่าไม่มีพวงมาลัยนะ ขอบคุณมากนะฮะฝั่งซ้ายนะครับผมเป็น
ครับผมฝั่งซ้ายคืออะไรฮะ
มะขามป้อมแช่อิ่มครับผม ตลาดหัวปีครับ ข้าวโพดฮอกไกโดของไร่มาลัยกุล เม็ดมาลัยกุล ไร่เพชรมาลัยกุลครับผมเรียบร้อยครับเชิญจ่ายค่าโฆษณาข้างหลังเวทีเลยนะครับผม โฆษณากันขนาดนี้ฝั่งซ้ายมีอะไรสู้ไหมฮะ ไม่มีของเอาเป็นเงินก็ได้นะครับผมนี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
โอ้โห เดี๋ยว คุณเอาแบบอย่างนี้เลยเหรอ
จ่าไปเลย
ต้องเลยอ๋อ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น ขอเลขมัน
เลขบัญชี
นี่นั่นนี่ พวกขอเลขบัญชีนี่ ดีครับไม่มีอะไรฮะ เพลงต่อไปที่จะลืมไปเลยว่ามาร้องเพลงนะฮะ นี่ผมปูเพลงมานานมากนะฮะ อ่ะเพลงต่อไปเลยแล้วกันครับผมไม่รู้จะปูอะไรนะฮะ ร้องกันได้หรือเปล่าเพลงนี้ โอ้ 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 โอ้โอ้มีแค่เธอคนเดียวและฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ฉันไม่เคยที่จะ หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมและขอให้เธอรับรู้เอาไว้ฉันไม่เคยที่จะสนใจ พูดใด ก็หมดฉันใจแค่เธอไม่เคย ไม่งั้นตอนจบ กับความประสงค์ในปีที่ฉันรอส่งแต่ หัวนี่รันไปท่อนบิดแล้วนะ จ้า ชิบหายแล้วจำเนื้อไม่ได้แล้วฮะ มีใครจำไม่ได้ไหม
โอ้โห
มันตกบริบูรณ์ไม่มีวันจางลองไม่ลง
เรื่องเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง
และเธอไม่ต้องทำสงสัย ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น ให้เธออยู่ได้คนเดียวมาและฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ฉันไม่เคยที่จะ หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมและขอให้เธอรับรู้เอาไว้ฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด ก็บอกทั้งใจแค่เธอ ถ้าหากยังไม่รู้ว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ ก็บอกฉันใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน